มาดามละหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้หนุ่มโอโมมาจุฑาวุฒิเขาขายของเก่ง เอะอะฮีก็ถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำๆอวดซิกแพคแน่นๆผ่านอินสตาแกรมให้เก้งกวางบางชะนีได้ฟินกันตลอด จนเขาลือกันทั้งบางว่ามาร์ชน่ะเปลี่ยนแนวจากหนุ่มน้อยน่ารักเป็นผู้ชายชอบโชว์ไปแล้วอ่ะ
อืม
เขาบอกว่ามาใส่โชว์
ใครบอก <laughs> เราหรือเปล่า
รู้สึกไงที่แบบคนแบบมองว่าโชว์เก่ง
นี่ไอ้ไม่ก็ก็ไม่ เป็นเลยเนี่ยเขินเลยเนี่ย ก็ไม่ได้โชว์ก็ลงปกติอะแบบหมายถึงมองแบบมองมองมองอย่างเงี้ย
ผิดเลยอ่ะ
ก็เขินก็เนี่ยเราแซวเนี่ย
เขินไหมครับว่าคำว่านมชมพู
<laughs> ไปถามพี่โอได้ไหมเนี่ย <laughs> พี่โอเป็นจุดกำเนิดเนี่ยเนี่ย
แล้วเราก็ตามรอยไง
<laughs> อ่าเหรอครับก็ก็โอเคครับโอเคเป็นเรื่องที่ดีครับ
แม้ไม่ต้องเขินหรอกนะ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ประชาชนก็แล้วกันนะจ๊ะ คริคริ